จำอวดหน้าจอช่อยเดอะซีรีส์ภูมิใจเสนอ เรื่องราวของสาวน้อยผู้มีพลังวิเศษ แต่ด้วยความดื้อรั้นทำให้พบเจอกับความโลภของเหล่ามนุษย์ และในครั้งนี้โยงเป็นคุณยายบานาน่าคุณยายสุดแสบสุดซ่าแห่งเมืองเวทมนต์นงเป็นอันวาชายหนุ่มที่โกงทั้งหน้าตาและนิสัย ห่วงเป็นหำหำงานการไม่คิดทำแต่หวังร่ำหวังรวย อาไทยเป็นไทเกอร์แมวอ้วนสุดเซ่อเออเริ่มเมื่อตกใจ และแขกรับเชิญสุดพิเศษนาราเทพนุภาเป็นจีนี่สาวน้อยร้อยวิชาเรื่องราวความวุ่นวายเหล่านี้จะจบลงเช่นไรไปชมได้ในช่อยเดอะซีรีส์จีนี่น้อยในตะเกียงแก้ว
เออ คุณยายบานานา อายุ100 กว่าเห็นจะได้ แต่ยังตึงทุกอโน โดยเฉพาะหูตึงขวาตึงซ้าย อยู่ในเมืองเวทมนต์หลายชั่วคนเห็นจะได้ ถึงแม้เป็นผู้มีฤทธิ์แต่ก็ไม่เคยคิดทำร้ายใคร มีแมวและมีหลานที่เราผูกพันอย่างเหลือหลาย เพราะแมวเนี่ยก็ซื่อสัตย์ หลานก็จัดแล้วว่าสวยใสเงะ ชีวิตแล้วก็เลิงร่ายายบานานาสบายใจ เฮ้ยสบายใจสบายใจ อายุยืน <laughs> แต่ว่าพออายุยืนนานๆแล้วก็เมื่อยขาต้องให้อายุนั่งซะบ้าง จีนี่อยู่ในตะเกียงแต่แมวอยู่ข้างนอกไปไหนวะเนี่ยแมวเนี่ยฮะแมวไอ้ไทเกอร์ ไทเกอร์ นี่แมวแมวแมว ไปไหนมาเอาไปไหนมา
อ้าว
ไปไหนมา ไปไหนมา
หลังบ้าน
เอาหลังบ้านโอเค
ครับผม
ได้
ผมชื่อว่า
ฉันก็มีเธอกับมีจีนี่เท่านั้นแหละ
โอ้ โห เอาพูดคนเดียวเลย
ร้องแหงหงุดหงิดจะ
ไม่เอา
ตีหูขาดเอาร้องเลยร้องเลย
ผมชื่อละวะไทเกอร์เป็นแมวมาเซอร์ละของคุณยาย
ใช่ใช่
หน้าตาแล้วก็เหลือรับลีลานี่ครับก็เหลือลาย
ดีมากลูก
แถมยังละมีเวทมนต์พูดภาษาคนละหายตัวได้
นี่
ฉลาดอย่างล้นหลามพัดลมเบอร์3ผมก็เปิดได้
โอ้ฉลาดจริงนะมึง
ฉลาดมากเลย
เออ
อาศัยละใต้ชายคายายบานาน่ามาพักใหญ่
ใจดี
ที่เลี้ยงดูผมอย่างดีแม้ไม่ค่อยมีละอะไรจะให้
เออ
แต่เหตุเดียวละที่ผมยังอยู่ก็เพราะไม่รู้จะไปไหน ไม่มีที่ไปจ้ะ
ดีแล้วดีแล้ว
ครับผม
แล้วจินนี่ไปไหนจินนี่
อยู่
อยู่ไหน
ไม่รู้วันนี้เขาอยู่ไหนอยู่ในตะเกียงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่จ้ะ
นึกว่าออกไปเที่ยวแล้วยังไม่กลับจีนี่ จีนี่ ออกมาลูกออกมา กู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 
ไม่ ใช่ไก่เป็นแม่มด
ใช่นะแม่มด
ครับผม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ไปไหนมาเนี่ยลูกฮะ
ไม่บอกหรอกจ้ะยาย
อยู่ในตะเกียงนี่ทำอะไรเนี่ย
นี่ เจ้านายมาแล้วเป็นแมวต้องขี้อ้อน นายค่ะ
เดี๋ยวไอ้แมว รู้นิสัยมึง
เป็นแมวต้องขี้อ้อน
ฉันเลี้ยงเธอมานานฉันรู้ ขี้อ้อนหรือขี้หลี
ขี้อ้อน
สาวน้อยผู้โสภีชื่อว่าจีนี่และเป็นหลานยาย
ใช่ลูก
เก่งกล้าอย่าให้เศษพลังวิเศษมีมากมาย
ดี
ทั้งหายตัวทั้งเสกของบินล่องบินลอยและก็ทำได
เอ๊ะทำไมก่อนมันแปลก
้ แถมมีพรวิเศษให้คนทุกเพศและทุกวัย เก่งกล้ากว่าฤาษีก็คือจีนี่คนนี้ไง แววเสียงคุณยายจ๋าเรียกหนูมาหาใช่หรือไม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่
โย
ยู
โย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่ะ
โอ้โอ้
เดี๋ยวยายหยุด
โอ้
เล่น
ไหมหรอ
เสร็จแล้วเรียกแล้วกัน
โอ้ยได้ค่ะพอแล้วค่ะ
อ้าว
ที่ยายเรียกหลานมาแล้วก็อยากเตือนว่าอย่าเผลอไพลอย่าเที่ยวให้พรกับทุกคน ที่เวียนวนมาขอล่ำไปเพราะว่าสิ่งนี้มันจะคลุกคาม
ใช่กลับไปแล้ว
ให้ความพยายามแล้วมันหดหาย
ต้อง
อย่ารังแกคนเหล่านี้ด้วยความใจดีนะหลานยายรู้ไหมเธอให้พรเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่ทำมาหากินคิดดีๆนะลูก
ต้องเลยให้ใครพรใครเริ่มคิดดี
จ๋ายายจ๋า
อายุมึงบ่นไรบ่นไร นี่ฟังแมวเขาอธิบาย
ต้องเนี่ยเวลาจะให้พรใครก็ดูดีๆไม่ได้มันรู้ดีๆมันจะให้เนี่ยมันให้มันโถจะไม่เจอตอนจะดูดูอย่างนี้เราจะไม่ให้โอ้โห
เอาฟังมันก็แล้วกันกูไม่รู้เรื่องอะ
โอ้ยยาย
ฮะเนี่ย
แมว
และอย่าหนีเที่ยวนะยายห้ามหนีเที่ยวเลยเดี๋ยวไปเจอผู้คนไปให้พรเขาอีกรู้ไหม
อ้อ
แมว
จ้าไม่หนีจ้า
นี่ ไอ้ไทเกอร์ ดูเจนนี่ ต้องส่งภาษาแมวของมัน
แมว
แมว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 
แมวแมว
แมว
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 อ้าว
แมว
อ้าว
แมวแมว
อ้าว
แมวแมว
อ้าว
อย่าเอาอย่าเอา อย่าไว้ใจแมวนะลูกนะ ไว้ใจยายคนเดียวอย่าไว้ใจแมว
อืม
อย่าเอาอย่าเอา
ยายก็ใช่ว่าธรรมดานะยาย
เดี๋ยวยายขอไปพักผ่อนก่อนนะลูกนะ
ได้จ้ะย
จ้ะ
อย่าหนีเที่ยวอย่าหนีเที่ยว
าย ไม่หนี โอ้โห
เป็นยังไงบ้าง จีนี่
นี่
จ๊ะ
เดี๋ยวฉันเนี่ยจะออกไปใช้เวทมนต์สักหน่อย
อ้าวยายไม่ให้ออกอ่ะ
ไม่ได้ฝึกมาตั้งนาน
ยายไม่ให้ออกไปออกได้ไง
เรื่องของยายยายไม่รู้
โอ้ไม่ใช่เดี๋ยวยายป้า
นี่ หน้าที่ของเธอเนี่ยคืออย่าบอกยายถ้าเกิดว่ายายมาให้รีบไปเรียกฉันด้วยเข้าใจไหม
โอเค โอเคได้เลยเดี๋ยวมาบอกยายมาเดี๋ยวมาบอกเลยได้เลยจ้ะ
เข้าใจใช่ไหมโอเคไหม โอเค ห้ามบอกยายนะ
โอ้ยแม่เสียงน่ารักจริง จ้ะ
ไป
ได้เดี๋ยวจะรออยู่นี่เดี๋ยวบอกยายให้
เอ้ย มาแล้วจ้านายจ๋า ข้าคืออันวางหนาจ้านาย มีดีก็ที่หน้าตาคารมของข้านี่ก็คมคายนี่ เจ้าเล่ห์แล้วก็กลับกรอกถ้าแม้แต่จิ้งจอกยังต้องวาย ได้ข่าวก็ว่าแถวนี้สาวน้อยจีนี่นั่นใจใหญ่ ชอบให้พรวิเศษข้าจึงมาเทศมาวอนและมาไหว ขอพรไว้ข้านี้ได้เป็นเศรษฐีอย่างเร็วไว บอกว่าใครมาขอพรก็ได้สาวน้อยจีนี่เป็นคนใจดีจะให้พรวิเศษ3ข้อ จีนี่ จีนี่จ๋า ออกไปจากตะเกียงแก้วหน่อยสิจ้าจีนี่ จีนี่
ได้ยินเสียงมนุษย์ร้องเรียกไม่หยุดอยู่ไกลๆหน้าตาละช่างว้าวอนเจ้ามาขอพรข้าใช่ไหม
ใช่จ้ะ
จงรีบพูดออกมาเพราะว่าตัวข้าและจะรีบไป
เดี๋ยวก่อนสิจ้าจีนี่จ๋า ว่าแต่ว่าจีนี่ให้พรวิเศษได้จริงๆใช่ปะ
จริง
ถ้าเขาขอจีนี่จีนี่ต้องให้เขานะจีนี่ห้ามโกหกนะ
จีนี่ไม่โกหกอยากได้อะไรขอมาเลย
จริงเปล่า
จริงเซ
ถ้าอย่างนั้นพรข้อที่หนึ่งข้าจะขอ ข้าอยากได้เงินทองเยอะๆอ่ะ
ได้สิอยากได้เงินทองเยอะๆใช่ไหม
จ้า
จัดไป
ทำอะไรอะจีนี่
โอ้มันก็เกยมันก็เกยมันก็เกยเพียง
โอ้ย
เป็นอะไรเจ้าเป็นอะไร
จีนี่ อะไรเนี่ย
เอ้าก็เจ้าขออยากได้เงินทองเยอะๆข้าก็จัดให้
โอ้โหแต่ว่าทองก้อนนี้มันใหญ่เกินไปจีนี่ข้าหนักอะข้าเอาไปไม่ไหวอะ
โอ้โห
จีนี่ช่วยเอาทองออกไปก่อนได้ไหมอะ
ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าขอขนาดนี้เนี่ยนี่นับเป็นพรข้อที่2นะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้รีบเอาทองออกไปข้าไม่ไหวแล้วโอ้ย
โอ้มันก็ไกมันก็ไกมันก็ไก เพียง
โอ้โอ้โหจีนี่ขอบใจมากโอ้
โอ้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 
ยโอ้โหเอามาสักก้อนเบ้อเร่อเชียวแต่พรข้อที่สามอะก็ขอได้ยังอะ
ขอได้เลยเจ้าอยากขออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ข้าขอคิดแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
คือข้าอยาก
ครบแล้ว
ฮะ
ขอคิด
ก็คิดว่าจะขออะไรไง
เอาก็ถูกแล้วไงก็แปลว่าขอแล้วไงถ้างั้นเนี่ยข้าขอตัวก่อนนะข้าต้องรีบไปเดี๋ยวยายข้ารู้
เฮ้ยข้ายังไม่ได้ขออะไรเลยจีนี่
ขอไปแล้ว
เอ้ยแค่ขอคิดอย่างเดียวคิดว่าจะเอาอะไรไปไง จีนี่ <laughs> จีนี่ ยังไม่ได้อะไรเลยโถ่เอ้ยทำไมเป็นคนโง่อย่างนี้โอ้ยผ่อนข้อแรกขอทองก็มาก้อนเบลเลอร์บาลา ขออีกครั้งให้หายไปก็หายไปขอคิดก็กลายเป็นข้อที่สามเฮ้ย ไม่เป็นไร <laughs> ยังไงข้าต้องเอาทรัพย์สมบัติและพรวิเศษของจีนี่ให้ได้ มีโอกาสโทรหาเพื่อนดีกว่า
พลังวิเศษมีพรให้มนุษย์ อยากจะฉุดความโลภอีกมากหลาย จะหยุดความเห็นแก่ตัวไม่ง่ายได้ มันจะสายหากไม่ทำด้วยตัวเอง ไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาดูกันต่อช่วงหน้า